ราชาหมดพลังแล้ว เออหลับแล้วหลับ หลับเลยหลับเลย สวัสดีราชา
นี่ราชา
อุ้ย นี่มาดูพี่หลวงพี่หลวง
ราชาแม่ ราช่วย
หนูราชา นี่มาดูป้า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 โอ้ย ป้าป้าทำไรมาดูป้าป้าทำไร
ป้าให้ใส่น้ำให้เสือกินครับ
สุดจัด
ครับดูน้ำก่อนครับ
นี่
ดูน้ำก่อนครับ
น้ำ เข้าได้นะครับเข้าได้เข้าได้ราชาพร้อมเป็นพรีเซนเตอร์น้ำให้ นี่ราชาก็ยังไม่หยุด ไม่หยุดไม่หย่อน ดูดูโอ้ยใส่กันร้อยใส่กันร้อย อยู่กัน อ๋อ ตัวหนึ่งจะกินน้ำ ตัวหนึ่งกัดคอ เอาดูก็ ผู้ไม่เคยยอมแพ้ เดี๋ยวป้าป้าต้องเช็ดอีกนี่หกมาแล้ว ยังไม่หยุดยังไม่หยุด มันไม่ค่อยร้องแควกๆแล้วเดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนร้องได้นะ
สี่เลย
แควกแควกแควกโอ้ยหนูเปียกหมดเลยครับ กินน้ำแบบ น้ำใส่ไปเต็มนะตอนนี้ กินไปทีเดียวเหลือเหลือเหลือครึ่งแล้ว <laughs> ไม่ได้กินก็เรียกอาบดีกว่าใช้คำว่าอาบดีกว่าโหราชา
ฮะ พร้อมกัน
ครับผม นี่ <laughs> มุกยังไม่มาพี่ นี่ดูราชาราชานั่งทับเอาแค่นี้ดูนั่งทับเอาเลยโอ้โห ราชาบอกไม่ต้องออกแรง ทับเอาก็พอแล้ว <laughs> เอ้ยได้วิธี น้องน้อง อ๋อ แต่เขาทำเสียงบื้อๆนี่แบบว่าเขายอมแพ้แล้ว อืม เดี๋ยวรออีกไม่กี่เดือน ดูดูแกล้งน้องดูแกล้งน้อง โอ้โหดูขาหน้าของหนูราชากับลำตัวของ คนละไซส์กันเลย นี่ดูเสียงคำรามครับผมเสียงคำรามของนี่ขนาดว่าเสือเสือเสือเล็กนะ ฟังเสียงคำรามทุกคน ลั่นมาก นี่ดูป้าปาต้องทำความสะอาดอีกแล้ว นี่ อ่ะ นอนดีกว่าเหนื่อยละ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยละ เหนื่อยราชาเดี๋ยวร้อยผมโตขึ้นอีกนิดอ่ะอ่ะอย่ามาอย่ามาไอ้ หยุดเลย หยุดเลย สิ่งคือตอนนี้เนี่ย เรื่องกำลังกำลังนี่ละกำลังเยอะแล้วเริ่มสู้กับพี่ราชาได้แล้วตอนนี้ นี่นี่ดูดูไคโลจะโจมตี จะโจมตีมนุษย์จากด้านหลัง คือช่วงเล็กๆแบบนี้เราต้องระวังเลยระวังอย่าให้เขาโจมตีเราจากด้านหลังก็คือแบบเหมือนเข้ามาเล่นเราต้องต้อง ต้องอย่าเปิดโอกาสหันหลังให้เขาเพราะว่าเขาจะติดเป็นนิสัยจนตอนโตอ่ะพอโตมันอันตรายครับ การที่เขาแบบมา <laughs> มาซุ่มนะดูมาล่อพี่ราชาอีกแล้ว คือแบบว่าไอ้พี่อาร์ตอาร์ต อาร์ต <laughs> นี่นางหนูราชาเราก็หมดพลังแล้วเหมือนกันนี่ยิ้มมาอย่างเดียวเลย ยิ้มน่ารัก คือเจ้าหนุ่มที่จะมีความดุดันแล้ว มีความแอนดูดูวิ่งวิ่ง เขาจะมีความดุดันเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วตอนนี้ แตกต่างจาก ครั้งแรกที่ผมเจอมากครั้งแรกที่ผมเจอในห้องเนี่ยโอ้เรียบร้อยมาก ผ่านมา เดือนหนึ่งเดือนสองเดือน เริ่มมีความดุดัน มากขึ้นแล้วตอนนี้ เริ่มที่จะแบบแอบซุ่มโจมโจมตีแล้ว ราชา ราชา ดูมองหน้าดูมอง ราชายิ้มอย่างเดียวเลย สงสัยนางเหนื่อยแล้ว นั่งยิ้มอย่างเดียวแล้ว หลับแล้ว หมดพลังแล้ว ราชาหมดพลังแล้ว เออหลับแล้วหลับ หลับเลยหลับเลยค่ะโอ้ยดูดูเขี้ยวดูเขี้ยว ดูเขี้ยวตุนตุนดูเขี้ยวตุนตุนของนาง หลับแล้วนะลูกนะ หลับแล้วนะ ดู พุงกลมมากเลยแม่หนูราชาเอ้ย เดี๋ยว คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ดูหลับตาปลิ้มเลยหลับตาปลิ้มเลย